สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้าน2รถสวย วันนี้เรามานำเสนอขายรถขุด KOMATSU PC30-7 หรือว่า 30 รุ่น 7 นั่นเอง ลูกค้าท่านใดมองหารถขุดรุ่นยอดนิยม ราคาไม่แพง มาพร้อมกับของแถมมากมาย บอกได้เลยว่ามาที่ร้าน2รถสวยได้เลย ไม่ควรพลาดสำหรับสินค้ารายการนี้ ใช้งานในสวนก็ดี งานก่อสร้างก็ได้ งานรับจ้างก็ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้ทุกอย่างเลยทีเดียวนั่นเอง อันนี้เราถ่ายให้ชมสภาพโดยรวมรอบคันของรถขุดคันนี้มาในรูปแบบหลังคาบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกีของแถมคันนี้คือหัวกระแทกที่ลูกค้าใช้สำหรับแยกปูน แยกถนนได้เลยทีเดียว บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ เพราะมูลค่าอย่างน้อย 40,000 บาทนะครับสำหรับหัวแยกคันนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าจะเห็นได้เลยนั่นเองบูมอาร์มยาวสวยเดิมสามารถตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆ body เดิมๆของเขานะครับผม control เป็นรูปแบบ control สั้นน้ำมันสั่งจ่ายด้วยน้ำมันนั่นเอง การขับไม่ยุ่งยากนะครับผมระบบก็ ง่ายๆเลยทีเดียว แล้วก็แผง control ต่างๆ การควบคุมผ่านดัน คันเร่งจะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับ ตัวเดินจะอยู่ทางด้านหน้า ระบบการ swing arm เข้า arm ออกถือว่าไวเร็วแรงดี เครื่องยนต์มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 3 สูบเดิมๆเลย แล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกเป็นปั๊มนิ้วนะครับผม ส่วนทางด้านขวาของตัวรถก็จะเป็นถังน้ำมันไฮดรอลิก ถังน้ำมันดีเซล แล้วก็หม้อแบตเตอรี่จะอยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลยนั่นเอง อันนี้หัวแยกเราก็ทำการแยกให้ลูกค้าได้ดูนั่นเอง บุงกีมาพร้อมเลยครับ ลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปก็ได้แบบ option ครบๆกันเลยทีเดียว แท็กมาพร้อมกับแท็กเหล็กนะครับ สภาพยังสวยๆอยู่นะครับ ลูกค้าซื้อไปก็ยังสามารถใช้งานได้อีกนานนะครับผมใบมีดสภาพสวยเดิมเลยทีเดียว คันนี้นะครับ บอกโปรโมชั่นกันอีกทีนะครับ KOMATSU PC 30-7 หรือว่ารุ่น 7 รุ่นยอดนิยม การใช้งานง่ายนะครับ ผมขนย้ายง่ายคล่องแคล่วคล่องตัวบูมอาร์มยาวตักขึ้น 6 ล้อได้ มาพร้อมกับของแถมหัวกระแทกมูลค่า 40,000 บาท ติดให้เสร็จสรรพเรียบร้อย ลูกค้าซื้อไปบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาและได้บุงกีอีก 1 ใบนั่นเอง ในราคาเพียงแค่ 359,000 บาท 359,000 บาท นะครับผม โอ้โห ราคานี้ถูกมากครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ไม่ควรพลาดเลย รีบโทรจับจอง เซลล์ฝ่ายขายเราได้เลย 0616960160 0616960160 นะครับผม ท่านใดที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ